สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวน้อยคนอินดี้เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิ เดินทางไปบ้านคำบอนเนาะ สิเดินทางไปบ้านไอ้วินบ้านครอบครัวลูกเจ็ดแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีเวียกแหน่ ก็เลยสิเดินทางไปมาเบิ่งกันว่าสิไปเฮ็ดหยัง หลังจากว่าบ่าวน้อยก็บ่ได้ไปบ้านเพิ่นโดนแฮงแน่เนาะ มื้อนี้ก็สิเดินทางไปกับน้องอันสองคนมื้อนี้ มีเวียกมีภารกิจให้เฮ็ดเนาะ มาถ้าติดตามเบิ่ง ว่า มีหยังแหน่เนาะสิเดินทางไปสองคนมื้อนี้ ไปละพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้เบิ่ง กลับไปพ้อกันอยู่บ้านไอ้วินเพิ่นแหละ นัดกันกับเพิ่นไว้อยู่เนาะ ไปพี่น้องมื้อนี้น่าจะตอนแลงจั่งสิได้มา เฮ็ดพวก ศาลาเราพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้มีเวียกเนาะ พาไป บ้านไอ้วินก่อน เดินทางไปบ้านคำบอนก่อนพี่น้อง ไปทางนี้ได้บ่วะ ทางปงได้บ่อัน ไกล กว่ากัน เออ บ่อยากอันนั้น
ไปทางปงบ่ ทางปงมันอ้อมขึ้นเทิง
เออ
ไปทางไหน
ทางปงไกลกว่าแล้วมันบ่ง่าย ไป เดินทางไปบ้านไอ้วินก่อน
ประมาณ6 นาที
นะ
บ่ถึงนะ
ไปพี่น้อง ที่นี่แหละ ทางไปเนาะ ไต่เอาขึ้นครัวตัวนี้เออบ่ไต่หรอกเออไปทางนั้นแหละ เออ น้ำหน้าแซงเขาเจ้า ทางไปบ้านไอ้วิน โอ้ <laughs> เฮามาทางลัดเอาพี่น้องเอ้ย บ่อยากโค้งไปไกล อันนี้ก็ทางลักหั้นแหละทางลัก เที่ยว หมู่บ้านไปหาหมู่บ้านแต่นี่มันสิเที่ยวลัดป่านี่ ลัดป่าลัดลง ช่วงนี้เที่ยวได้อยู่ยามแล้ง ยามฝนนี่มันสิข้ามห้วยบ่ได้ เที่ยวยาก
นอนโดดบ่คือ
<laughs> มาทางนี้มันจะบ่ง่าย บ่มีรถเที่ยว ฮอดทางหลักแล้ว <laughs> ฮอดทางใหญ่แล้ว <laughs> นี่ ฮอดทางใหญ่แล้วเด้อบ้าน เถียงนาเขาเจ้า ป๊าดที่โธ่พี่น้องเอ้ย ว่าบ้านใดน้อ <laughs> คือว่าหลายคักแท้ ป๊า <laughs> ลักเบิด <laughs> ถึกไล่เบิดนี่แน่นอนเนาะ ขายเบิดนี่คือสิได้หลายอยู่
หัวได้
กัน โอ้ยจะอาบน้ำ <laughs> เอาล่ะพี่น้องตอนนี้บ่าวน้อยก็ เดินทางมาฮอดบ้าน ไอ้วินเลยพี่น้องนี่เด้บ้านเพิ่น FC น่าจะจำได้เบิ่งปีกายบ่ ปีกายหรือปีซืนที่บ่าวน้อยมา สร้างบ้าน ให้เพิ่นหั้นนะพี่น้อง มาสร้างบ้านเพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่น สร้างบ้านให้มาเบิ่งพี่น้องวะ พอดีสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า3 ปี หลังจากที่บ่าวน้อยมาเฮ็ดบ้านแล้ว อยู่บ้านอยู่เรือนเพิ่นก็เป็นจั่งใดเนาะมา เพิ่นก็อยู่โอ้มีกกบักหุ่งนำอีก เด้แสงโซล่า แสงโซล่าก็ยังอยู่ อ่ะสบายดีไหม สบายดีป่าลุงเบิ่ง
สบายดีป่าลุง
นี่ พี่น้อง มื้อนี้หลังจากบ่ได้มาโดนเนาะ บ้านเฮือนนี่เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย น้องคำหล้าบ่ได้ขึ้นไปไฮ่บ่
ยังบ่
คน
บ่
ทันได้ไป
พาคน เขาก็สิมา
ทันได้ไป
บ่ ว่าแต่มาค่าเด้อเลยบ่ได้ไป
ขาเลยเนาะ
ค่าตลอดยังวะ
บ่ได้ไป
พี่น้อง น้องอันนั้นบัวคำกับทองดำไปโรงเรียน
ไป โรงเรียน
เขาเฮียน อาจารย์น้อยก็ออกมาดอกออกเลย
อ๋อ บัวคำกับทองดำเข้าโรงเรียนเด้อพี่น้อง ไปโรงเรียนมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนั้นรีวิวเฮือนก่อนหลังจากบ่ได้มาดน <laughs> ยังหัวอยู่บ่
ไปโรงเรียน
เหมือนเดิม แม่น อ่ะเสร็จมานอนอันเลย
เหมือนเดิม เด้พี่น้อง ตอนตะกี้เห็นไอ้บินเพิ่นอยู่เฮือนหลังนั่นเนาะ เนี่ยขึ้นมาเบิ่งเทิงก่อน
แต่ว่าเฮือนก็ยังหกอยู่หกมันบ่มีตู้เสื้อผ้าใส่นี่เป๊ะที่บ่นี่ นี่
แต่ว่ามันหลอกแผ่นเดียว แผ่น โรงงานมันเนี่ยนั่นแหละ
แต่ว่า เนี่ย แต่ว่าสิเดือใช่ไหมแต่ว่าแป้งจักอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งในเฮือน
เขาไหน
มอดบ่ขึ้นที่แบบอันนั้นในผาในอันนี้มัน
กินหมดพาในแผ่นนี่ แม่น คือสินี่
คู่คือกันบ่ เพราะอาหารตัดผมข่อยมันคู่กัน
พอยังคำลาแล้วปัดบางเสานี่ก็แม่นี่มันสั่งมาแต่โรงงาน เบิดนี่ นี่ บ่ไปแต่ตะกี้แห้งคักเต็มเบิดนี่หาคำลากวนบางเสานี่ก็สิว่าสะนะ แม่นเฮือนเป็นสะนี่พอ โอ้ เห็นบ่นี่ โอ้
อ๋อ โอ้ ใหม่ในโรงงานเขามันอันนี้เนาะ
มันบ่คือ ไม้มันบ่คือไม้
กวดพอจะคู่มือ ไม่บ่มาตรฐาน แม่น
บ่มาตรฐานนั่นแหละ มันเบิดเลยนะใหม่ยามนี่เบิดช่วงนี้ เขามีแต่เฮ็ดเหล็กเฮ็ดปูนเอา เฮือนใหม่ ช่วงนี้
เดี๋ยวนี้ แต่ว่าคำลามีอันเรียบร้อยแม่นตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าห่มหยังที่ FC ให้กับ บ่มีตู้เสื้อผ้าใส่แต่ว่าหนูกัดยกตัวอย่าง หอยผาแท้ๆนี่มันยังกัดส่ง จนเบิดเด้บ่นี่
<laughs> นี่อันนี้นี่เจ้าก็หานั่น สังกะสีมาใส่ ตี ใส่ ดีกว่า สิให้ มันผา เนี่ยนี่
หาคิดอยู่ ยังสิหาอยู่แต่ว่า อาศัยว่าสิยกขึ้นก่อน ยกขึ้นเฮือนก่อนยกแบบแปลงตีนเสาขึ้นก่อน จังซี่ เอามันดกเด้เสานี่ดกแห้งอีหลี มัน ดกจังซี่ ยกตัวอย่างผักกระตูนเจ้าใส่ตะกี้พอดีนี่ บ่จะเข้าซ้ำ แม่น
คือยกขึ้นอีก อ๋อ มันเสเบิดนั่นแหละมีแต่ไม้เพราะว่าสร้างก็เฮ็ดเองเบิดเด้
แม่นอยู่แต่ว่าไม้สนีบ่ไม้สั่งบ่น้อยสั่งมาตรงงานเดี๋ยวนี้ ดอกเบิดนี่
เราต้องหาแนวมาสีดมันบ่ บ่
สิบ่ได้มันเข้าในเบิดอ่ะ
มันเป็นหมอดหั้นนะ หมอดมันกินทางในจักสิ
หมอเนาะ
ข้างในก็ มันคู่เบิ
เฮ็ดจั่งใด
กินทางไหน จะเสียจั่งใดเนาะ
ดบัดอ่ะ
มีแต่แบบ เราก็ เลื่อยมาเปลี่ยน
แม่นแม่นหันก็สิลำบากนี่แหละของเฮาตอกเรียบร้อยเนาะเปลี่ยน คำบ่ ชัดเจนนี่บ่ทันอันนี้บ่แม่นสร้างนี่ ตัวนี้
เปลี่ยนก็สิ แต่ว่าคัน มันดอก หั้นมันบ่แข็งนะเรา
หมอดขึ้นนี่
แม่นแม่นแม่น แม่น
เคาะมันคือ
มาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะ เบิ่ง อันนี้บ่อนที่บ่าวน้อยมาจอนอาม ไอ้บินมาพี่ ອັນນີ້ແມ່ນເຮືອນເກົ່າເດີ ເຮືອນເກົ່າອ້າຍວິນທີ່ເພິ່ນເຄີຍຢູ່ ຕອນແຕ່ກີ້ເຄີຍຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະ. ປັດຈຸບັນນີ້ກໍປະມ້ຽນຢູ່ຄືກັນບໍ່ນີ້?
ມີບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາເວລາມັນດົມຫັ້ນກໍ
ລົງມາຢູ່ນີ້
ຢ້ານມັນດົມ ມັນຄ່ອຍໄດ້ເຮືອນໃຫຍ່ ມັນແບບມັນບໍ່ມາດຕະຖານ ບໍ່ແໜ້ນບໍ່ໜາ ເວລາມັນດົມ ຜົມມາພີ້ ເຮົາດົມແລ້ວໄປຢູ່ເຮືອນເກົ່າ. ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຈັກມາກແນ່ ແມ່ນ ແຕ່ອາໄສວ່າຄຳລາວ່າຈະ ຄວາມຝັນຂອງເພິ່ນຈະປຸກໃຫ້ນ້ອງ.
ຍັງບໍ່ມີຄົນຢູ່ນອນຢູ່ນີ້.
ແຕ່ວ່າໃຫ້ປຸກໃຫ້ນ້ອງແລ້ວເພິ່ນກໍຊິ ມີເງິນມີຄຳກໍຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳຕົວນີ້. ເທິງໆກໍຊິປຸກໃຫ້ແມ່ ກໍພໍຢູ່ ຄວາມຝັນຂອງຄຳຫຼ້າຕັ້ງໄວ້. ຂອງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າສູ່ເວົ້ານ້ອຍ.
ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ນ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ດຽວນີ້ມັນອິ້ວໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ແຕ່ເຫິງພຸ້ນເດ້.
ຝອຍມັນຫ້ຽນແຕ່ເຫິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ລອຍ
ໆ ຄືບໍ່ໄດ້ໃຊ້ນ້ຳຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ ຕົກໂຕຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ວ່າເວລາມີໄຟແລ້ວກໍຊື້ໄຟມາໃສ່. ທີ່ເຂົາເຮັດນະ ເອົາໄຟສຽບໃສ່ແລ້ວ ຖືວ່າໃຊ້ໄດ້. ຕົວນີ້ ຄັນເຮົາໃສ່ປ່ຽນພອຍຫັ້ນກໍສູບກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຢ່າງອື່ນແດ່ຂອງບໍ່ໄດ້ສູບເພິ່ງເນາະ ຕັ້ງແຕ່ເຫິງແລ້ວນີ້ ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນນະ ຂ້ອຍເວົ້າສູ່ຟັງແລ້ວ ເຈົ້າມາຈູວ່າມັນ
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວນ້ອຍກໍຊິມາເຂົ້າເລື່ອງກັນເລີຍເນາະ ຫຼັງຈາກພາໄປຣີວິວເບິ່ງບ້ານເຮືອນເພິ່ນລອບໆ. ມື້ນີ້ທີ່ບ່າວນ້ອຍມາກໍຄືວ່າຊິມາເວົ້າເລື່ອງເອົາໄຟເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຊິເດີນໄຟເຂົ້າເຮືອນໃຫ້ຄອບຄົວອ້າຍບິນເພິ່ນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍແລ້ວເວົ້າກັນ ເພາະວ່າເລື່ອງໄຟຟ້ານີ້ເພິ່ນຕ້ອງການແຮງເນາະ ຕ້ອງການ ເພາະວ່າມັນສຳຄັນໃນການດຳລົງຊີວິດແຕ່ລະມື້. ກໍຄືວ່າມື້ນີ້ກໍຊິມາເບິ່ງເລື່ອງເອົາໄຟເຂົ້າວ່າລາຄາມັນເທົ່າໃດເທົ່າໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນື່ອງຈາກວ່າມີເອື້ອຍທາງລັດຟລໍຣິດາເນາະ ທາງ USA ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຢາກຊ່ອຍຄອບຄົວອ້າຍວິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກໄປລຳນາທີແລກຫັ້ນ ເພິ່ນຊິຊື້ໂຊລາເຊວ ວ່າຊິຊື້ໂຊລາເຊວໃຫ້ຄອບຄົວອ້າຍເພິ່ນ ແຕ່ວ່າບ່າວນ້ອຍກໍໄດ້ເວົ້າກັບເອື້ອຍເພິ່ນອີກທີເນາະ ແລະກະໄດ້ຕົກລົງວ່າຊິເອົາໄຟເຂົ້າໃຫ້ຄອບຄົວອ້າຍວິນເລີຍຊະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຕ້ອງການເນາະ. ຊຶ່ງເອົາໄຟເຂົ້ານີ້ກະລາຄາເທົ່າໃດອ້າຍວິນ?
ລາຄາບໍ່ເວົ້າກັບເຈົ້າຂອງໄຟເຂົາ ເຂົາມາມື້ນັ້ນວ່າ 13,000 ຕໍ່ລົງກໍບໍ່ໄດ້ສ່ຳນັ້ນ.
13,000 ບາດເນາະ.
ແມ່ນ ກໍເປັນເງິນລາວກໍຖືກ 8,400,000 450,000
8,450,000 เนาะ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຖືວ່າແພງເຕີບ.
ຂ້ອຍກໍວ່າແພງເກີນ ແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ຕົກລົງກັນແລ້ວ ແປວ່າປຶ້ມຍົກຍ້າຍສຳມະຄົວ ເຂົາກໍເອົາໄປເຊັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແປວ່າຕົກລົງກັນແລ້ວກໍຊິຖອຍກໍບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ເດີນໜ້າຢ່າງດຽວ ເດີນໜ້າແລ້ວ ບໍ່ມີກໍຫາໃຊ້ໄດ້.
ໃນໃຈ ຕົວນີ້ນີ້ແມ່ນຢາກໄດ້ແຮງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ ຢາກໄດ້ແຮງທີ່ສຸດ ແຕ່ຕົວນີ້ ແມ່ນ ພໍແລ້ວເຫັນຮຸ່ງເຮືອນ ກາງຄືນມາກໍໄຕ້ແຕ່ພະໂຄມ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍມອດ ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ.
ທີ່ສຸດເນາະ.
ລູກເຕົ້າຢາກໄປຂີ້ໄປຍ່ຽວກໍບໍ່ເຫັນຮຸ່ງໄປ ກໍຄິດຢ້ານແດ່ ລູກເຕົ້າບໍ່ຫັນເນາະ ເວລາເຮົາມີວຽກມີງານໄປຫັ້ນໄປນີ້ ບ້ານເມືອງເດ້ ເປັນ ເຂົາບໍ່ຫັນຢູ່ ແຕ່ວ່າປົບໄປຢູ່ເຮືອນປ້າພຸ້ນອີກ.
ອັນນີ້ກໍຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີແລກບ່າວນ້ອຍກໍໄດ້ບອກກັບອ້າຍເພິ່ນ ຖາມເພິ່ນກ່ອນແລ້ວວ່າ ລາຄາເອົາໄຟເຂົ້າມັນເທົ່າໃດ ອ້າຍເພິ່ນວ່າປະມານ 6 ລ້ານກວ່ານີ້ແຫຼະ. ບ່າວນ້ອຍກໍໄດ້ບອກເອື້ອຍເພິ່ນປະມານນັ້ນນະ ປະມານ 6 ລ້ານກວ່າ ເພິ່ນກໍຝາກເງິນມາ 300 ໂດລາເນາະ 300 ໂດລາ ພີ່ນ້ອງ. ຄັນເປັນເງິນກີບລາວເຮົາກໍຕາມທີ່ແລກເຣດດຽວນີ້ກໍປະມານ 6,900,000 ກີບເນາະ 6,900,000 ກີບ ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຝາກມາແລ້ວເດີ ແລ້ວກໍຊິຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ເອື້ອຍແອມມາລີເນາະ ເອື້ອຍແອມມາລີ ເພັດສະດາສັກ ທາງລັດຟລໍຣິດາເນາະ ແລ້ວກະກັບອ້າຍແສງລານີເນາະ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເງິນທີ່ເຮົາເອົາມານີ້ກໍປະມານ 6,900,000 ກີບ ແຕ່ວ່າອ້າຍເພິ່ນວ່າມັນບໍ່ພໍກໍຊິເອົາເງິນຕົວເອງໃສ່ນຳເນາະ.
ແມ່ນ ເງິນນັ້ນແຫຼະ FC ເອົາໃຫ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ເງິນທີ່ FC ເອົາໃຫ້ຊຸດກ່ອນແມ່ນບໍ່?
ຊຸດກ່ອນແມ່ນ FC ເອົາໃຫ້ຊຸດກ່ອນນຳບ່າວລອນນັ້ນແຫຼະ. ເກັບແມ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໃຊ້ຈ່າຍ ອາໄສວ່າຈັ່ງໃດມັນກໍແພງຢູ່ແລ້ວເລື່ອງໄຟຫັ້ນ. ອາໄສວ່າພໍໄດ້
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະ ມາມັນກໍມາເວົ້າເລື່ອງໄຟຟ້ານັ້ນແຫຼະ ເຊິ່ງເພິ່ນກໍວ່າມັນຈຳເປັນ. ທີແລກເອື້ອຍເພິ່ນວ່າຊິຊື້ແສງໂຊລາເຊວຫັ້ນແຫຼະໃຫ້ ແຕ່ວ່າໂຊລາເຊວຕົວເກົ່າມັນກໍຍັງຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນແບັດເສື່ອມ ແຕ່ກໍຍັງ
ແບັດເສື່ອມ ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ 3 ຊົ່ວໂມງກໍເບິດ.
ກໍຍັງໃຊ້ໄດ້ 2-3 ຊົ່ວໂມງເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ຖ້າວ່າຢາກຊ່ອຍອີ່ຫຼີກໍເລີຍໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນເອົາໄຟຟ້າເຂົ້າໃຫ້ຊະ ແລ້ວກະເວລາມີໄຟຟ້າ ໂປມນະພີ່ນ້ອງ ໂປມທີ່ມັນອິ້ວບໍ່ໄດ້ ເວລາມີໄຟຟ້າ ມີເງິນມີຄຳ ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນ ເອົາໄດມາໃສ່ ແລ້ວກໍໂປມເອົາ ສຳຄັນແມ່ນໂປມຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ນ້ຳໃສ່ໃນເນາະ.
ຄ່ອຍຫາໃສ່ ເຮັດຫຍັງກໍງ່າຍ
ຊຶ່ງເຮືອນເພິ່ນກໍບໍ່ມີໄຟຟ້າຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີໄຟຟ້າໃຊ້. ຢູ່ແຖວນີ້ ເຂດນີ້ເພິ່ນຈະເຂົ້າໄຟຟ້າແພງເຕີບເນາະ ແພງກວ່າແຖວບ້ານເຮົາເນາະ ອັນ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະແພງຢູ່ ໝື່ນເທົ່າໃດ 13,000.
13,000 ແຕ່ວ່າແຂງຕ່າງ ກໍຊິວ່າແພງ.
ຊຶ່ງໄຟຟ້ານີ້ມັນກະແລ່ນມາຈາກ ສາລະວັນເນາະ ບໍ່ແມ່ນໄຟຟ້າຈຳປາສັກເຮົາ.
ສາລະວັນ. ກໍແພງແດ່.
ຖ້າໄຟຟ້າແຂວງຈຳປາສັກອາດຈະຖືກກວ່ານີ້ຢູ່.
ຖືກກວ່ານີ້.
ນັ້ນແຫຼະ ຄັນ 6,900,000 ມັນຕ້ອງຕື່ມອີກເທົ່າໃດ?
ມັນກໍ
900,000 ຊ້ຳ
ຊື້ 2 ລ້ານກວ່າ.
ເຖິງບໍ່ 2 ລ້ານກວ່າ?
2 ລ້ານກວ່າ ມັນຖືກແມ່ນບໍ່ອັນ?
ຫຼືວ່າລ້ານກວ່າ? ຕື່ມອີກ 1,500,000.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຂາດອີກ 1,500,000 ກີບເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າ
ມັນກໍເປັນ 8 ລ້ານ 4
900,000 ມັນກໍເປັນລ້ານ 4 ແສນ.
ກໍປະມານຂາດຢູ່ 3,000 ເຖິງບໍ່? 1,500,000 ບໍ່ເຖິງເນາະ 2,000 ກວ່າເນາະ. ຕື່ມອີກ 2,000 2,800 ນີ້ແຫຼະ 2,700 ປະມານ.
2,000 ກວ່າ ເກືອບ 3,000.
ວ່າແມ່ນບໍ່ວະ?
ຕື່ມອີກລ້ານຫ້າ. ໂຕນີ້ນີ້ແມ່ນເຮົາເອົາໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວເພິ່ນຈັດການເອງເບິດບໍ່? ເອົາເລື່ອງໄຟເຂົ້າມາຮອດເຮືອນ ແລ້ວກໍຫຼອດໄຟຫຼອດຫຍັງ.
ເພິ່ນແບບບໍລິການເລີຍ ຮຽບຮ້ອຍ ໄຕ່ເລີຍ. ແຕ່ວ່າເຖິງຮອດເພິ່ນມາເຂົ້ານະ ເພິ່ນວ່າພັດກັບປັດ 2 ລິດ.
ຫຼືວ່າເພິ່ນມາເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງຈ່າຍເງິນທີຫຼັງ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ອັນແຕ່ວ່າເພິ່ນອາໄສວ່າໃຊ້ເງິນໂຕນີ້ ໄປຊື້ໝໍ້ແວງເດ້ ໄປວ່າໄປຈ້ຳຕອກຈ້ຳຕາ ອອກຈາກໂຮງງານເຂົາ ບໍລິສັດເຂົາ ຈາກໄຟຟ້າ.
ເອົາເງິນໂຕນີ້ໃຫ້ໄປຊື້
ເຂົາເຈົ້າວ່າແນວນີ້ເນາະ.
ເຂົາວ່າປຶກສາກັນວ່ານີ້ຫັ້ນ ກໍຜູ້ຮັບປະກັນກໍຄົນນຳແທງ ແຕ່ວ່າສາຂານຳແທງ ມີຫຍັງເຮົາກໍຕ້ອງເຄຍກັບນຳແທງ ທາງນີ້ຮັບປະກັນເດ້.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າ ຫຼືວ່າເຮົາຈ່າຍໃຫ້ເພິ່ນເຄິ່ງໜຶ່ງໄດ້ບໍ່?
ແຕ່ວ່າ ກໍແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າວ່ານີ້ ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນຢາກໄດ້ເງິນໂລດ ໄດ້ ເຂົາເຈົ້າຢາກໄດ້ເບິດບາດດຽວ. ບັດນີ້ຂ້ອຍວ່າ ກໍຖ້າເຄຍກັນນຳຫຼັງກ່ອນ ຂ້ອຍຍັງປຶກສາກັບນ້ອງກັບນຸ່ງກ່ອນ ກໍນ້ອງນຸ່ງເຫັນດີບໍ່ ຫຼືວ່າຢາກຂໍເຄິ່ງໜຶ່ງ ກໍແລ້ວແຕ່ນ້ອງນຸ່ງທັງ ບໍ່ໃໝ່ວ່ານ້ອຍຄືຈັ່ງຊີ້ນະ ຈັ່ງວ່າໂທໃຫ້ມາ
ຈັກໜ້ອຍວ່າໄລ່ເງິນໄປແລ້ວ ງານບໍ່ທັນແລ້ວ ວ່າ
ດຽວຈັ່ງວ່າກໍຫາແນວນັ້ນແຫຼະ ກໍຂ້ອຍຊິຢາກໃຫ້ປຶກສານ້ອງນຸ່ງມາຄືຊີ້ນະ. ຂ້ອຍບໍ່ຢາກ ບໍ່ຂ້າມ ກ້າຂ້າມໜ້າຂ້າມຕານ້ອງນຸ່ງ ມີແຕ່ວ່າສຸດກັບນ້ອງນຸ່ງເຫັນດີບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນ ມັນໄດ້ເລີນໜ້າຈັ່ງໃດແຫຼະ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ພໍກໍຫາໃສ່ເອົາ ແຕ່ຕິດໜີ້ຊິໂທດໝູ່ແຫຼະ ຄືວ່າ
ຫຼືວ່າຊິໄປຖາມລາວໃໝ່ອີກບໍ່ ວ່າເຮືອນລາວຢູ່ໃສ?
ນ້ຳແທງນີ້ແຫຼະ.
ຢູ່ນ້ຳແທງບໍ່?
ແມ່ນ ຫຼືວ່າໄປບໍ່ ໄປຖາມເບິ່ງບໍ່ ຊັດເຈນບໍ່? ອັນຢາກໂທລາວຢູ່ບ້ານເຮົາ ຈັກຢູ່ບ້ານໃດ ຈັກໃຜມີນະບ້ານ.
ມື້ນີ້ ເອົ້າ ດຽວ ຫຼືວ່າຊິໃຫ້ເຈົ້າເກັບໄວ້ກໍໄດ້.
ສາຍໃຈຫັ້ນ
ໄວ້ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ.
ຈັ່ງໃດເຂົາກໍມາຢູ່ແລ້ວມື້ນີ້ ເຂົາຊິມາສົ່ງປຶ້ມສຳມະຄົວ ແລ້ວເຂົາກໍຈະຂໍເງິນໄປເລີຍ ແຕ່ຢາກໃຫ້ນ້ອງນຸ່ງເວົ້າວ່າ ຖອກກ່ອນເຄິ່ງໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ໝັ້ນໃຈນະ. ຈັ່ງຊັ້ນນະ ຈັ່ງໃຫ້ນ້ອງນຸ່ງມາເວົ້າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະກັບເຂົາຫັ້ນ ຈັ່ງວ່າຂ້ອຍໂທມາຫັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເພິ່ນຊິມາຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ເອີ ເພິ່ນວ່າຊິມາມື້ນີ້ ມາສົ່ງປຶ້ມ ຈັກວ່າຊ້າ ຈັກຊ້າຈັກເລັວນະ ຈັກຍາມໃດ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນເທື່ອເພິ່ນກໍແລ່ນໜັງສືບໍ່ແລ້ວບໍ່ ຫຼືໄປຈັ່ງນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນ ຫຼືວ່າຊິເປັນມື້ໃໝ່ກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າເວົ້າກັນມານີ້ ເພິ່ນວ່າມື້ອື່ນຊິມາສົ່ງປຶ້ມເດີ ເພິ່ນວ່າ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈດອກ ຂອງຊ້າຈັກເລັວນະ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງອັນນັ້ນ ຫຼັກເສົາໄຟຟ້າເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊິຕໍ່ມາແຕ່ພີ້ປະມານຈັກແມັດ ຈັກແມັດ ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ຕົວນີ້ກໍເຮືອນເອື້ອຍຕົວນີ້.
ເຮືອນເອື້ອຍກໍມີໄຟຟ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າໄຟຟ້າເຮືອນເອື້ອຍວິນເອງພີ່ນ້ອງ.
ສາຍດຽວນີ້ແຫຼະນີ້.
ນີ້ເດ້ ຫຼັກເສົາໄຟ ເຂົາຈະຕໍ່ເສົາຕົວນີ້ໄປຫາເຮືອນໄອ້ວິນປະມານເຖິງບໍ່ 200 ແມັດ.
ປະມານ 200 ເຂົາເວົ້າວ່າ 100 ປາຍ.
100 ປາຍແມັດເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຊິຢຽບໝູ່ສອງຫັ້ນແຫຼະ. ຂອງໜຶ່ງມາມັນ
ພີ່ນ້ອງ ເຂົາຈະຕໍ່ແຕ່ນີ້ລົງໄປ. ຢູ່ທາງໄທນີ້ເທົ່າໃດກໍຄອມເມັນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ວ່າໂຕນີ້ມັນຖືກຫຼືແພງ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍຄອມເມັນໄດ້ເນາະ ປະມານ 13,000 ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົາວ່າບໍ່?
ແມ່ນ 13,000.
13,000.
ຂໍກໍບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າມັນແພງ ໝໍ້ແພງ ແພງສອງມາສາຍແສມັນຂຶ້ນນຳເງິນບາດ ເຂົາວ່າ. ແຕ່ເຮືອນໃກ້ໆໝູ່ມັນຍັງວ່າຍັງ 5 ລ້ານ ເສົາຊ່ຳນີ້ນະ ຊ່ຳຂີ້ອູບນີ້ ຫາເຮືອນນີ້ມັນຍັງວ່າ 5 ລ້ານນະ ກໍເຊີນເຮືອນເຮົານີ້.
ບໍ່ເອົາອອກ
ມາພີ່ນ້ອງ.
ໝໍນີ້ກໍບໍ່ໃຫ້ກວນ.
<laughs> ດຽວມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກອັນຄອບຄົວອ້າຍວິນເນາະ ຖາມນ້ອງໆກ່ອນວ່າ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ດີໃຈບໍ່ ຊິໄດ້ມີໄຟຟ້າໃຊ້ແລ້ວເນາະ ຊິໄດ້ເຂົ້າໄຟ. ນ້ອງຄຳຫຼ້າ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ອອກນີ້ຕິລູກ.
ເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້ ຊິໄດ້ມີໄຟຟ້າໃຊ້ແລ້ວ ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ດີໃຈແຮງຫຼາຍ.
ດີໃຈແຮງຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ແຮງ ຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄຟຟ້ານີ້?
ຢາກໄດ້ເປັນທີ່ສຸດເລີຍ ໄຟຟ້ານີ້. ໂດຍ ເພາະວ່າມັນຈຳເປັນໃນຄອບຄົວນະ. ເພາະວ່າອັນນັ້ນ ໄຟຟ້າມັນເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ ເອົາວ່າສູບນ້ຳຂຶ້ນນະນະ ຍັງໃຫ້ເຫັນຮຸ່ງເຫັນຫຍັງ. ໂດຍ.
ໄວ້ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນ ຄອບຄົວເພິ່ນກໍບໍ່ມີໄຟຟ້າ ແຕ່ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ ມັນແພງຫຼາຍ ຄັນຊິເອົາໄຟຟ້າເຂົ້າຢູ່ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ມີເງິນມີຄຳຊິເອົາໄຟເຂົ້າ ກໍຢູ່ມືດຢູ່ອັນນີ້ມາແຕ່ດົນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ດີເນາະ ໄດ້ໂອກາດມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສະໜັບສະໜູນຊ່ອຍເຫຼືອມາໃນການເອົາໄຟເຂົ້າຄັ້ງນີ້ ກະຢາກໃຫ້ເອື້ອຍເນາະ ເອື້ອຍມອນ ແລ້ວກໍນ້ອງຄຳຫຼ້າ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີແດ່.
ຢ່າມາອ້າຍ ຢ່າໃກ້ ຢ່າບອກເພິ່ນ.
ເອື້ອຍເອັມມາດີ.
ຂໍຂອບໃຈເດີເອື້ອຍເອັມມາດີ.
ນັ່ງພີ້ລະ ນັ່ງພີ້ ນັ່ງພີ້.
ເອັມມາດີ ຂໍໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຂ້ານີ້ ໄປທາງໃດກະໃຫ້ຄົນຮັກຄົນຫອມ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກະໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ເດີນທາງໃຫ້ປອດໄພເດີ ທີ່ໃຫ້ຜູ້ຂ້າໄດ້ໄຟຟ້າເຂົ້າເຮືອນນີ້ ກໍຂອບໃຈທີ່ມີເມດຕາກັບຜູ້ຂ້າເດີ.
ຖືວ່າໃຫ້ແສງສະຫວ່າງເນາະ ກໍເປັນບຸນໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແສງສະຫວ່າງເຖິງຊິໄດ້ນ້ຳໄດ້ຫຍັງ ເມື່ອໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ມີໄຟຟ້າ ເພິ່ນກໍຊິເອົາໄດມາໃສ່ ກໍຈູດໃສ່ໄຟຟ້າເອົາ. ເອື້ອຍອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນ ເອື້ອຍເອັມມາດີເດີ. ເອື້ອຍເອັມມາດີ.
ສະບາຍດີ ຂໍຂອບຄຸນເດີເອື້ອຍເອັມມາດີ ທີ່ມີເມດຕາກັບຄອບຄົວຜູ້ຂ້າເນາະ ທີ່ວ່າມີນ້ຳໃສໃຈສັດທາ ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກ ແລະ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ທີ່ດຶງຜູ້ຂ້າຂຶ້ນນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ວິດດິນວິດຫຍ້າວ່າຊັ້ນຊະ. ຜູ້ຂ້າກໍບໍ່ມີຫຍັງຊິຕອບແທນບຸນຄຸນດອກ ມີແຕ່ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ເອື້ອຍມີຄວາມສຸກ ຫາເງິນຫາຄຳກໍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍກວ່າເກົ່າ.
ສາທຸ.
ເວົ້າກໍບໍ່ເປັນ ມັນຕື່ນເຕັ້ນ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ເດີ ຂ້າກໍປາກບໍ່ເປັນ ເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເອົາ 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 ຢ່າໃຫ້
ດຶງຫົວໝູ່
ເອົາມັນອອກນີ້ກ່ອນ.
<laughs> ຫົວແນ່ນອນ. ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈະຂອບໃຈເອື້ອຍເອັມມາດີ ເພັດສະດາສັກເນາະ ອ້າຍແສງລານີເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍເງິນທອງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ກໍຊິຖ້າອັນຊ່າງໄຟເນາະ ເຂົາຈະມາ ເຂົາຈະຊິມາເອົາເງິນ ຈັກຊິຕອນໃດ ເບີໂທກໍບໍ່ໄດ້ເອົາໄວ້. ໂຕນີ້ແມ່ນມີແຕ່ບ່າວນ້ອຍໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນມາຖາມເອົາໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ເຂົ້າໄຟມັນຊິອັນນີ້ແດ່.
ມັນຊິຍາກກວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາ ແລ້ວກໍແພງກວ່າກັນ. ທີ່ສຳຄັນວ່າ ອ້າຍເພິ່ນວ່າຕ້ອງໄດ້ຜ່ານພໍ່ບ້ານນັ້ນນີ້ອີ່ຫຍັງ ບ່າວນ້ອຍກໍເລີຍວ່າໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນເວົ້າຊະ ຈັດການໃຫ້.
ແຕ່ວ່າຊິໃຊ້ເວລານານແດ່ ເພື່ອຊິໄດ້ໜັງສື.
ໃຊ້ເວລານານເຕີບເນາະ ປະມານ 2 ອາທິດບໍ່ ເຂົາເຈົ້າວ່າ?
ເພິ່ນບອກວ່າ
ຕາມໃດ
2 ອາທິດແຫຼະ ເພິ່ນເວົ້າມານີ້ 2 ອາທິດ ປະມານ 2 ອາທິດ.
ປະມານ 2 ອາທິດ
ເພື່ອແລ່ນໜັງສືອີກ.
ເງິນນີ້
ແຕ່ເງິນກໍເວລາເພິ່ນເອົາປຶ້ມສຳຄົວມາໃຫ້ ເພິ່ນຕ້ອງການເອົາໂລດ ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ບອກກັບເພິ່ນວ່າຊິເອົາຖອກເຄິ່ງໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ ກໍ ອັນຖ້າໃຈເພິ່ນຢາກໄດ້ເບິດ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຫັ້ນກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນເບິດແດ່ ຢາກໃຫ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າ ປຶກສາກັບບ່າວນ້ອຍ ໄປເວົ້າກັບເຈົ້າຂອງເຂົານະ ໃຫ້ເຂົາ ໃຫ້ຮູ້ກັບຄວາມຈິງເອງນະ.
ຖ້າເພິ່ນມາ ແມ່ນແຫຼະ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຄົນມັນຈະເປັນຄົນແນວໃດ ຫຼືວ່າອາດຈະເປັນຄົນຕົ້ມຕຸນເຮົາບໍ່ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນະ.
ເຮົາກໍບໍ່ທັນຮູ້ຈັກເຂົາ.
ແມ່ນ.
ບໍ່
ເຮົາກໍ
ມັນມາໝັ້ນໃຈ ແຕ່ວ່າເຮົາຮູ້ຈັກຜູ້ເຂົາພາມາຫັ້ນ ຈັ່ງໃດເຂົາກໍຮັບຜິດຊອບ ແຕ່ວ່າເປັນຫຍັງມາໄປ ແຕ່ວ່າຕົວະຕົ້ມ ກໍແມ່ນຜູ້ນີ້ຮັບຜິດຊອບ ເຮົາກໍດຳເນີນການໄດ້ແບບນັ້ນ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວວັນນັ້ນກໍຊິໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ດຽວຖ້າຊ່າງໄຟມາພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິໄດ້ເວົ້າກັບເພິ່ນ ກໍລໍຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປພຸ້ນແຫຼະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ມາຕິດຕາມຮັບຊົມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະບ່າວນ້ອຍໄດ້ໄປຖາມ ແລ້ວກະເອົາເບີໂທຊ່າງໄຟໄວ້ເລີຍເນາະ. ໄປຖາມ ຂີ່ລົດໄປຖາມຢູ່ບ້ານນ້ຳແທງຫັ້ນແຫຼະ ຄົນທີ່ຕິດຕໍ່ຊ່າງໄຟຟ້າ ໄປຂໍຫຼຸດຂໍຫຍັງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າປະມານສ່ຳນັ້ນແຫຼະ. ກະຮູ້ສຶກວ່າແພງເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ຈິງກະເວົ້າກັບເພິ່ນແຫຼະວ່າ ຢາກໄລ່ໃຫ້ມາເຂົ້າໄຟດ່ວນ ຢາກໃຫ້ໄດ້ໄຟໄວໆຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍວ່າໄດ້ຢູ່ ຖ້າຢາກເຂົ້າໄຟກ່ອນ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍເຮົາກໍບອກເພິ່ນວ່າ ເຮົາຊິຈ່າຍກ່ອນເຄິ່ງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຖ້າແລ້ວອີກກໍຈັ່ງຊິຈ່າຍເບິດບາດດຽວເນາະ. ກໍເອົາເບີໂທເພິ່ນມາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍມີແຕ່ຖ້າມື້ອື່ນເນາະ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາ ມາຄຳບອນ ມາມື້ອື່ນ ແລ້ວກໍເວົ້າກັນອີກໃໝ່. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວນ້ອຍກໍຊິເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ພໍ້ກັນມື້ໜ້າ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ຄອມເມັນເຕັ້ນນຳກັນແດ່ ແລ້ວກໍເບິ່ງຄລິບໃຫ້ຈົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ແດ່. ເຈີກັນ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍ.